สถาบันวิทยาการตลาดทุน มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย จัดสัมมนา AI: THE NEXT GROWTH ENGINE FOR SUSTAINABILITY โดย 6 สถาบันชั้นนำ ร่วมถกประเด็นบทบาท AI ในการขับเคลื่อนประเด็นไทย ดร.พจน์ อร่ามวัฒนานนท์ ชี้ 3 ความท้าทายหลักของประเทศ หอการค้าไทยเสนอแนวทาง Unlocking New Growth ผ่าน 4 มิติสำคัญ โดยเน้นย้ำความร่วมมือภาครัฐเอกชนการศึกษา